สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ 7 วันที่ปฏิบัติธรรม ณ วัดป่ามงคลธรรม คลิปนี้มีชื่อว่าออกตามหาพุทโธ วันแรกที่เข้ามาปฏิบัติภาวนาที่วัดป่ามงคลธรรม เอาจริงๆก็คือมีความกลัวมาก เพราะทางวัดให้อยู่คนเดียว ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมคนเดียวที่ไหนเลย ส่วนใหญ่ก็มักจะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไปเป็นหมู่คณะ พอท่านพระอาจารย์แนะแนวทางในการปฏิบัติ พระอาจารย์มีเมตตามากๆ ให้แนวทางในการปฏิบัติว่าไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธให้ต่อเนื่อง พุทโธให้เป็นน้ำไหล ห้ามคิดถึงเรื่องอื่น พุทโธอย่างเดียว ให้ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย หลังจากนั้นพอทานข้าวเช้าเสร็จ ครั้งแรกกับการตามหาพุทโธบนทางเดินจงกรม ทำไมมันยากจัง ทำไมการก้าวขากับลมหายใจมันไม่ไปตามจังหวะพุทโธสักที รู้สึกหงุดหงิด เหนื่อยล้า ไม่มีสมาธิ พุทโธก็ได้แต่ท่องในใจ พุทโธ จนหลงแม้กระทั่งทางเข้ากุฏิตัวเอง จนกระทั่งพอตอนค่ำ หลังจากสวดมนต์ทำวัตรเย็นเสร็จ แม่ชีวนิดาได้เปิดคลิปธรรมะเย็นใจของแม่ไพรมณีตอนพุทโธคือความคิดให้ฟัง แม่ชีไพรบอกว่า คิดทุกอย่างให้เป็นพุทโธ คิดพุทโธได้ 3 นาที นั่นคือเราเจอพุทโธแล้ว 3 นาที คิดพุทโธได้ 10 นาที ก็แสดงว่าเราเจอพุทโธแล้ว 10 นาที ข้าพเจ้าก็ อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ กลางคืนของวันแรก ข้าพเจ้าจุดเทียนขึ้นตรงทางเดินจงกรม ท่ามกลางความมืด ความหนาว ความกลัว ความรู้สึกทุกอย่างเต็มไปหมด จะทำยังไงล่ะทีนี้ ข้าพเจ้าจึงสร้างวงกลมหนึ่งขึ้นมาในหัว แทนความคิดทั้งหมด แล้วเขียนคำว่าพุทโธให้เต็มวงกลม ตรงไหนมันยังว่างก็เติมลงไปในวงกลมนั้นจนไม่เหลือที่ว่างสำหรับคำว่ากลัว คำว่ามืด คำว่าหนาว เพราะมันเต็มความคิดไปหมด ข้าพเจ้าดีใจมากที่เจอพุทโธในฉบับของตัวเอง ไม่ว่าจะเอาพุทโธวางไว้ตรงไหนก็ไม่หลุดจากความคิด ตื่นเช้าวันที่สอง ข้าพเจ้าได้กราบเรียนพระอาจารย์ด้วยน้ำตาว่าเจอพุทโธแล้วเจ้าค่ะ หัวใจของข้าพเจ้าเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างในวัดป่ามงคลธรรม จึงทำผ้าป่าถวายวัดหนึ่งกอง ก็มากอยู่สำหรับตัวข้าพเจ้าเอง เพราะไม่เคยทำบุญใหญ่ๆเลย หลังจากทานข้าวเช้าและทำข้อวัตรเสร็จ พระอาจารย์ได้ต่อเงื่อนให้อีกว่าให้กอดพุทโธไว้ในใจไม่ต้องย้ายไปที่ไหนแล้ว และพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าทำอะไรต่อเนื่อง7วันก็จะเกิดเป็นนิสัย หลังจากที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะอยู่3วัน ก็ตัดสินใจอยู่ต่อ7วัน เพราะเชื่อครูบาอาจารย์จึงปฏิบัติตามทุกอย่าง จนพบความสงบในใจ เงียบเบาสบายขึ้นภายในใจ มีแต่พุทโธ น้ำตาแห่งความปิติไหลนองหน้า ไม่คิดไม่ฝันว่าแค่พุทโธ มันทำให้จิตใจว่างเปล่าสงบถึงเพียงนี้ จิตของข้าพเจ้าวิ่งออกไปเรียกคนอื่นมาดู มาดูพุทโธให้หนูหน่อย พุทโธมันเป็นแบบนี้หรือ พุทโธมันดีจังเลย อยากให้คนอื่นได้เห็นว่ามันดีจริงๆ เวลาบนทางเดินจงกรมนั้น เกือบ4ชั่วโมง ดีใจ ตื่นเต้น อยากกราบเรียนพระอาจารย์ที่สุด เย็นวันนี้หลังจากสวดมนต์ เดือนดับพระใหญ่ ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้หลุดไปอีกโลกหนึ่ง เป็นเหมือนความฝัน เป็นโลกทิพย์โลกเทพ เป็นโลกสาม เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าก็สงสัยมานานว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ข้าพเจ้าได้เก็บความรู้สึกที่มีความสุขนี้ไว้ในใจ ข้าพเจ้าได้รับพรมากมายจากโลกสาม จากพ่อธรรมแม่ธรรม และข้าพเจ้าก็เกิดความรู้สึกรักอบอุ่น เหมือนเราได้กลับบ้าน วัดเหมือนบ้าน และวันนั้นข้าพเจ้าได้นามใหม่ว่าวันรุ่งเจ้าค่ะ